สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งอิวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ รถตัดหญ้าครับ ซึ่ง การตัดหญ้านั้น เราจำเป็นที่จะต้อง มีความรู้และประสบการณ์ในเรื่องของการตัดครับ ถ้าเราเวียนหรือตัดไม่ถูก ส่วนหนึ่งของรถนั้นก็จะไปเหยียบหญ้านะครับนะให้ เขาเรียกว่า ให้เสียไปด้วยนะครับนะเพราะว่า เครื่องตัดนั้นเราปรับ ไว้ในระดับสูงอยู่ถ้ารถไถหรือรถ ล้อรถ นะครับนะตัดหญ้าไปเหยียบแล้วมันก็ เขาเรียกว่า เตี้ยลง นะครับนะในเมื่อหญ้าเตี้ยลงนั้นก็ตัดหญ้าได้ ยากขึ้นนะครับนะ นี่คือวิธีการที่ ตัดหญ้าจะต้องมีคุณภาพหน่อย นะครับนะเราต้องพยายาม นะครับนะบอก คนขับ รถไถหรือ คนที่ควบคุมเครื่องจักรนั้นได้เข้าใจ นี่คือเป็นวิธีการที่เราจะต้องมีความรู้และประสบการณ์ด้วยนะครับนะนี่ กับผมนั้นก็พยายามต้อง ให้ข้อคิด ให้ความรู้ นะครับเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องของความรู้และประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานครับ การทำงานนั้นจะให้มีประสิทธิภาพ นะครับนะ เราก็จะได้ เรียกว่า ผลงานความคุ้มค่านะครับนะในเรื่องของ รายจ่ายต่างๆนั้นก็จะลดลงครับ ถ้าเรา ไม่เข้าใจ นะครับนะ เพราะว่าคนงานนั้นบางครั้งนั้น เราจะต้องคอยควบคุมดูแลนะครับนะให้เขาเข้าใจในเรื่องของการทำงาน เพราะว่า คนงานที่เป็นลูกจ้างเรานั้น ก็ค่อนข้างที่จะไม่มีประสบการณ์ครับ นี่คือปัญหานะครับนะในเรื่องของธุรกิจต่างๆ ที่ มี คนงานและลูกจ้างที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์นั้น ก็จะทำให้ ในเรื่องของการทำงานนั้นไม่มีประสิทธิภาพครับ อันนี้ ผมต้องพยายาม แนะนำให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงาน นะครับนะเพราะคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ เขาก็ว่า นะเขารู้ เขาฉลาด แต่รู้หรือไม่เรื่องของประสบการณ์นั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นครับ เพราะ คนที่เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ผ่านปัญหาและอุปสรรค มาก่อนนั้นเขาย่อมรู้ ว่าการทำงานอย่างไรนั้น มันถึงจะมีประสิทธิภาพครับ นี่คือวิธีการที่เราจำเป็นที่จะต้องคอยให้ เขาเรียกว่าให้ความรู้เขา นะครับนะ ในเรื่องของการตัดหญ้าครับ อันนี้หญ้านี้มันเป็น หญ้าขนนะครับนะซึ่ง เขาเรียกว่าไม่ได้ผ่านการตัด มาก่อนนะครับนะถึงได้ยาวนะครับนะ ยาวมากเลยนะครับนะ แต่ก็มันเป็นผลดีในเรื่องของเครื่องตัดเราตัดแล้ว วนประมาณสัก3 รอบ ก็จะเต็ม นะครับนะ กระบะเครื่องตัดหญ้าครับ นี่คือ นะครับนะวิธีการที่เราจะต้อง บริหารงานแล้วใช้ในเรื่องของพื้นที่นั่น ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ นี่คือวิธีการที่เราจะต้อง นะครับนะ เป็นข้อมูลที่นำมาเผยแพร่นะครับนะให้คนที่อยากจะมีรถตัดหญ้า แล้วก็ได้เรียนรู้นะครับนะในโอกาสต่อไปครับ นี่คือวิธีการที่ลุงบุญส่งจะต้อง นะฮะควบคุมให้คนงาน นะขับรถตัดหญ้านั้น ให้มีประสบการณ์ให้มีในเรื่องของความรู้ก่อนนะครับนะ แต่ที่สิ่งที่เป็นไปได้นั่นก็คือในเรื่องของ ให้ข้อแนะนำให้ข้อมูลเขา นะครับนะเขาถึงจะ เป็นไปอย่างที่เรา นะครับนะต้องการให้ ดำเนินงานของเราให้มีประสิทธิภาพครับ นี่ก็ ความรู้และประสบการณ์ อีกแนวหนึ่งนะครับนะที่ท่านที่จะมีเครื่องจักร นะครับนะใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงที่จะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่าย นะครับก็จะทำให้ท่าน นะครับนะ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับนะ เราก็จะไม่ต้องเสียเวลาตรงนั้นนะครับนะนี่ก็คือ ในเรื่องของ วิธีการตัดหญ้าสูง นะครับนะ ที่ ไม่ให้รถไปเหยียบ หญ้านะครับนะก็ต้องวน เขาเรียกว่า วนทางขวาไปตลอด นะครับนะ รถดินรถล้อรถก็จะไม่ได้เหยียบหญ้าครับ นี่คือ วิธีการแนวทางที่ เราจำเป็นที่จะต้อง ให้คำแนะนำ นะครับนะ ต่อไปนั้นเขาก็จะ เป็นโดย เขาเรียกว่าโดยอัตโนมัตินะครับนะ เราแนะนำอย่างไรนั้นเขาก็คง นะครับนะ เข้าใจ ได้ง่ายขึ้นนะครับนะ นี่คือวิธีการ ตัดหญ้าสูงครับ ถ้าหากว่าเรา ไม่ ให้ความรู้ให้คำแนะนำเขานั้นก็จะเสียเวลาครับ นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแอ่งกระทะนะครับนะเป็น ที่ลุ่ม นะครับนะเราก็จะเป็นที่จะต้องรีบตัดหญ้า ให้พ้นในเรื่องของ น้ำขัง นะครับนะน้ำขัง อยู่แล้วนะครับนะ ดินหล่มดิน เปียกแฉะรถไถก็เข้ายากลำบากนะครับนะเอาหญ้าออกไม่ได้ นี่คือวิธีการที่เราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาแนวคิดและความรู้และประสบการณ์ของเรานั้นให้ได้ มีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ ครับผมขอขอบคุณครับนะวันนี้ก็ขอให้ความรู้ในเรื่องของรถตัดหญ้าในวันนี้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ โอกาสต่อไปนั้น ผมก็จะได้นำ ข้อมูลความรู้ นะครับนะ ในเรื่องของประสบการณ์บวก เขาเรียกว่าปรัชญาชีวิต ศาสตร์แห่งความสำเร็จ แล้วก็ องค์ เขาเรียกว่าคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะที่จะ ให้ในเรื่องของ หลักธรรมหลักศีลหลักธรรมให้ท่าน ได้รับทราบได้รู้กันต่อไปครับ ครับขอขอบคุณครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ